หากคุณไม่อยากให้บ้านต้องเจอปัญหาแบบนี้ หลายคนคงกลัวกับปัญหาเรื่องปลวก แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าปลวกกำลังจะขึ้นบ้านเราแล้ว สัญญาณเตือนมีอะไรบ้าง มาดูกัน 1. มีรอยทางเดินปลวก 2. มีแมลงเม่าในบ้าน 3. ตามต้นไม้ที่มีทางเดินปลวก ถ้าไม่อยากให้ปลวกขึ้นบ้านแบบนี้ ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปค่ะ เพียงแค่ใช้ Chaindrite ปลวกร้ายก็หายเรียบ วิธีการใช้ผสม Chaindrite Stedfast 30 SC ตามอัตราส่วน โดยน้ำยา 1 ลิตร สามารถผสมน้ำได้ถึง 60 ลิตร หรือ 1 ส่วนต่อ 60 ส่วน และคนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเตรียมพื้นที่ โดยแนะนำให้เป็นบริเวณพื้นที่ดินรอบบ้าน เพื่อป้องกันปลวกเข้ามาในบ้าน ลักษณะการขุดดินให้ขุดบริเวณใกล้คานรอบตัวบ้านที่ติดกับบ้าน เพื่อทำแนวป้องกันปลวกเข้าสู่ตัวบ้าน 1. ขุดดินให้ร่องกว้างประมาณ 15 เซนติเมตร และลึกลงไปประมาณ 30 เซนติเมตร เทน้ำยาที่ผสมเสร็จด้วยฝักบัวที่เตรียมไว้ลงบริเวณร่องดินที่ขุด 2. นำดินที่ขุดออกมาค่อยๆ กลบกลับไป พร้อมราดน้ำยาพอประมาณอีกครั้ง หรือสามารถเลือกวิธีนำดินคลุกกับน้ำยา แล้วนำดินกลบกลับไปก็ได้ แนะนำใช้น้ำยา 6 ลิตร ต่อความยาวร่อง 1 เมตร และควรใช้ Chaindrite Stedfast 30 SC ที่ผสมน้ำแล้วให้หมดทุกครั้ง ไม่ควรผสมเพื่อเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไป เห็นไหมคะ เรื่องปลวกๆง่ายนิดเดียวเมื่อมี Chaindrite นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยป้องกันแล้วก็กำจัดแมลงอื่นๆ อย่างเช่น มดหรือว่าแมลงสาบได้อีกด้วยค่ะ สำหรับจุดที่ใช้น้ำไม่ได้นะคะ เช่นขอบประตูหน้าต่างหรือว่ารอยต่อปลั๊กไฟ ก็สามารถใช้ Chaindrite Powder ได้ค่ะ ใช้งานง่าย ซองแบบจุก ไม่ทำให้เลอะมือขณะใช้นะคะ Chaindrite กำจัดปลวกเองได้ง่ายนิดเดียวค่ะ หากสนใจผลิตภัณฑ์ Chaindrite หาซื้อได้แล้วที่ Home Pro ไทยวัสดุ Global House Do Home Mega Home และร้านตัวแทนขาย TOA ทั่วไป